สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Postal Brain Damaged นะครับ ก็คือ <laughs> เกมกาวนะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างจะกาวเลย ยังไงก็มาดูกันนะครับ ยิงแหลกอย่างเดียวเลยเหมือน Duke Nukem Duke Nukem เลยนะครับเพื่อนๆ ยิงแบบแหลกนะครับ บอกไว้เลยว่าปืนนี้ก็เก็บเอาได้นะครับ มันจะมีในเกมให้เราเก็บนะครับ แล้วก็นี่เป็นปืนลูกซองนะครับเพื่อนๆนี่ก็นี่เป็นเลื่อยไฟฟ้า เลื่อยนะครับ เลื่อยเลื่อย เนี่ยครับ อาวุธก็ประมาณนี้ แล้วเราก็ต้อง โอ้โห นั่นอะไรอ่ะ <laughs> เต้นกันใหญ่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยครับ หมาพวกนี้คือมันจะทำร้ายเรานะครับ ให้เพื่อนๆยิงมัน เดี๋ยวไปจัดการข้างในก่อน อุ้ยตาแก่นี่ก็ร้ายนะครับ เพื่อนๆถือปืนลูกซอง ให้เพื่อนๆระวังให้ดีนะครับ เนี่ยครับ และไอ้เจ้าที่มันลอยอยู่ข้างบนเนี่ยครับ ไอ้เจ้าอ้วนนี่ มันมันเคลี้ยงเบอร์เกอร์มานะครับ ให้เพื่อนๆระวังไว้ นี่แล้วตาแก่นี่นี่ร้ายนะครับ บอกไว้เลย ยิงได้นะครับ คน ยิงแล้วเก็บของ นู่นนู่นนู่นเต้นกันใหญ่เลย
Fireball's great for barbecue. I cut like a samurai blade.
Your free trial of life has expired, dumbass.
เนี่ยครับ เก็บของให้หมด มีพลังชีวิตด้วยนะครับ พลังชีวิตก็เก็บจากหลอดเข็มฉีดยาสีแดงกับพิซซ่านะครับเพื่อนๆ อาหาร เสียงดังมากเลย อันนี้คือ อาวุธนะครับ หมายถึงว่าเป็น กระสุนนะครับ ให้เราเก็บ เกมกาวนะครับ <laughs> เกมมันค่อนข้างจะแบบแปลกๆหน่อยเกมนี้ ยิงได้หมดนะครับ หมาที่มันมีหลังคา มันมีมันมีบ้านเล็กๆอยู่บนหัวนี่โหดนะครับเพื่อนๆให้ระวังด้วย กว่ามันจะตายนะครับ โอ้โห ต้องยิงแม่นๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นไม่รอดนะครับ โดนมัน ฆ่าตายได้นะครับ นะครับ รูปหัวใจเราทางด้านขวามือนั่นคือพลังงาน ชีวิตนะครับ เก็บเข็มฉีดยาสีแดงกับ พิซซ่านะครับเพื่อนๆ นี่นี่นี่เดี๋ยวยิงจากนี่ก็โดนนะครับ เห็นไหมครับ ยิงแล้วโดนด้วย นี่เรียบร้อย เกมนี้ยิงไกลมากนะครับ บอกไว้เลย เรียบร้อย ยิงมันไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องไปเกรงใจมันเพื่อนๆ เพราะว่ามันฆ่าเราแบบไม่เกรงใจเหมือนกัน ไอ้บ้านที่มันปิดอย่างนี้เข้าไม่ได้นะครับ แต่บ้านที่ไม่ได้ปิดเข้าได้หมดนะครับเพื่อนๆ ดูดิ โอ้โห ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนี้ก็มี โอ้โห มันยิงแม่นนะครับ ผมบอกไว้ ไอ้เจ้าอ้วนนี่ร้ายนะครับ หมานี้ก็ ยิงมันไกลๆนี้มันไม่ค่อยมีอันตรายนะครับ อย่าแต่อย่าให้มันเข้าใกล้นะเพื่อนๆ เพราะมันกัดเรานี้เลือดลดเยอะเหมือนกันนะครับ ไอ้เจ้าอ้วนสองตัวนี้อีกละ อุ้ย เนี่ยเพื่อนๆพยายามหลบเบอร์เกอร์ที่มันเคลี้ยงมาให้ได้นะครับ พยายามอย่าอยู่เฉยนะครับ เพื่อนๆพยายาม หลบให้ได้นะครับ ดูมันดึงเบอร์เกอร์มาจากกางเกงในมันอะ ไอ้เจ้าอ้วนเนี่ย มันร้ายนะครับ ตรงนี้มีของให้เก็บแฮะ อ่านี่ครับ เข็มฉีดยาเห็นไหมครับ นี่เก็บได้เลยนะครับ มันจะทำให้เลือดเต็มนะครับ บ้านที่มันเข้าได้เพื่อนๆเข้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีของให้เก็บนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เข็มฉีดยานี้เติมพลังได้เยอะนะครับ นั่นเข็มเล็กนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้เข็มใหญ่ นี่นี่เข็มเล็ก นี่เข็มใหญ่นะครับ โอเค เข็มใหญ่จะเติมเลือดได้เยอะกว่าเข็มเล็กนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ แม็กกระสุนเราอยู่ด้านบนสุด ผมชอบใช้ปืนนี้นะครับ เพราะว่ามันยิงง่าย เดี๋ยวเข้าบ้านนี้นะครับ บ้านนี้เข้าได้ เกมนี้กาวมากนะครับ บอก <laughs> บอกไว้ อุ๊ย ไอ้เจ้านี่โหดนะครับ ให้ระวังด้วย ปืนลูกซองมัน แรงนะครับ แรง อย่าประมาทนะครับ อันนี้ออกไปส่วนหลังบ้าน อันนี้เป็นชุดเกราะนะครับ เป็นชุดเกราะเก็บได้นะครับ เพื่อนๆ พยายามเก็บ พยายามเก็บนะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ หืม ไม่มีอะไรละ บ้านตรงนั้นก็ไปได้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นลอยอยู่บนฟ้า แต่เพื่อนๆต้องหาทางเดินขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยากนิดนึง คนพวกนี้ยิงมันได้นะครับ แล้วก็เก็บของมันมา ก็ไม่มีอะไรนะครับ เนี่ย อ่า เห็นไหมมันมาเฝ้าตรงนี้ หมานี้ระยะไกลนี้ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับ เรียบร้อย
Here, piggy, piggy.
เจ้าลุงแก่นี่ก็ร้ายนะครับ บอกไว้
And done.
and done อุ๊ย โห ไอ้เจ้านี่
Tango.
ยิง ยิงมัน โห ข้างในยังมีอีกสองแล้ว อุ๊ย นี่ครับ หมาตัวนี้ ผมบอกไว้เลยว่าโหดมากนะครับ เพื่อนๆต้องวิ่งซ้าย วิ่งขวาให้ดีๆนะครับ อย่าวิ่งเป็นเส้นตรงเพื่อนๆ เนี่ยครับ แล้วก็ยิงมันไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ ยิงจนกว่า อุ๊ย นั่นแหละ เห็นไหมผมว่าแล้ว ระวังนะครับ อย่าพยายามวิ่งเป็นเส้นตรงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะกระโจนใส่เราได้ง่าย แต่ถ้าเพื่อนๆวิ่งเนี่ยครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ้อมเป็นวงกลมเนี่ยจะยิงง่ายนะครับ มันจะทำอะไรเราไม่ได้ พยายามเล็งให้โดนหัวนะครับ โอเค
Banjo.
เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปเก็บของนะครับ เรียบร้อย นี่พิซซ่านะครับ เอามาเติมเลือดเรา นี่ นี่เติมเลือดนะครับ นี่ไม่มีอะไรด้านนี้ พยายามรื้อของให้ให้ครบนะครับ เพราะว่ามันจะมีของให้เราเก็บเกือบทุกที่เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เก็บมา โอเค นี่ อ๋อ อันนี้เป็น อะไรอ่ะ เหมือนเป็นตะขอนะครับ นี่ยิงให้โดนนะครับเพื่อนๆ นี่แล้วก็พุ่งไปเห็นไหมครับ มันเป็นปืนตะขอ อุ๊ยโอ้โห
I'ma make you feel.
เนี่ยครับเพื่อนๆต้องพยายาม พยายามอย่าอยู่เฉยนะครับ ไม่งั้นตายนะครับ
No country for me.
ไอ้เจ้าแก่นี่ มันร้ายนะครับ ระวังด้วย
Banjo.
ต้องเอาให้อยู่นะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่อยู่นี่แย่นะครับ เลือดลดไม่หยุดเลย เพราะว่ามันยิงแม่นนะครับ มันยิงด้วยลูกซองมันอะไม่ธรรมดานะครับ ผมบอกไว้ แก่แต่โหด โอ้โห เนี่ยยิงจากนี่โดนนะครับ ต้องเล่นงานมัน เรียบร้อยนะครับ ไอ้เจ้าหมานี่ก็ยิงได้นะครับ
Booyah, bitches.
เรียบร้อย
Target acquired.
อุ๊ย อ๋อ มันมีตรงนี้อยู่ตัวหนึ่งผมไม่เห็น โอเค จริงๆก็ไม่ได้อยากยิงหรอกนะ แต่กรี๊ดทำไมก็ไม่รู้อ่ะ โอเค ยิงมัน เรียบร้อย ต้องยิงตะขอแล้วแหละครับเพื่อนๆ เพราะว่าทางตันแล้วนะครับ เนี่ยต้องยิงตะขอไป ด้านนี้นะครับ นี่ ยิงไปเนี่ยครับ ผมชอบไปกดเมาส์ซ้ายทุกทีเลย <laughs> เมาส์ซ้ายคือยิงธรรมดานะครับ นี่ แม็กกระสุนนะครับ แม็กกาซีนต้องรีบรีบเก็บนะครับเพื่อนๆ ต้องเก็บให้ได้เยอะๆนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่มีแม็กกระสุนนี้ลำบากนะครับ เพื่อนทำอะไรตรงนี้ บอกเลยว่าเกมกาวมากนะครับ เกมนี้ กาวจริงๆ โอ้ย ตู้เย็น ตู้เย็นนี้ลื้อมันจะมีพิซซ่าอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆ แล้วไอ้นี่เป็นชุดเกราะกันกระสุนนะครับ ต้องเก็บ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าไหม ไม่มีนะครับ โอเค เราก็ดึงไปเลย นั่นแหละ เดี๋ยวมาค้นบ้านนี้กันนะครับ เอ้า ร้องอีก ร้องทำไม ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย แต่ก็หนีไว้ก่อน โทษทีเพื่อน โหดร้ายไปหน่อย เกมนี้ก็โหดนะครับ ยิงแล้วเลือดอาบนะครับ เกมนี้ อู้ ถุงเลือดเต็ม นี่แม็กกระสุนเก็บไว้นะครับเพื่อนๆ แม็กกระสุนจำเป็นนะครับ ขอโทษที กรีดซะเสียงดังเลยอะ เฮ้ย ทางไหนเนี่ย ถูกทางปะเนี่ย ถูกทางหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมมาถูกทางหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมมาจากด้านไหน อ๋อ น่าจะเป็นทางนี้นะครับ ถูกละ เดี๋ยวลองดู ปึ๊บ โอเค โอ้โห หมาเพียบเลย
Ow! Did I ever tell you about Doctor Kevorkian?
ระยะไกลนี้ไม่ต้องกลัวมันนะครับ พยายามจะหยุดอยู่กับที่นะครับเพื่อนๆ ผมเตือนแล้ว
Ow!
เห็นไหม ต้องยิงให้แม่นๆหน่อยนะครับ โอ้โห ดูมันยิงมานี่เพียบเลย
Ah.
โอ้โห
I regret nothing.
อือหือ โอ้โห มันร้ายจริงๆอ่ะ
That didn't turn out so well for you now, did it?
ต้องเอาลูกซองหน่อยนะครับ ถึงจะเอาอยู่
I challenge you to a dance-off with my gun.
โอเค โอ้ย โอ้โห มีให้เก็บรัวๆเลยตรงนี้ อันนี้เป็นชุดเกราะนะครับเพื่อนๆ โอ้โห กับเลือด กินกันกระหน่ำมาก โอเค ของให้เก็บเยอะมากนะครับตรงนี้ โอ้ย โหดนะครับ เมื่อกี้ถือว่าโหดเลยอ่ะ เพื่อนๆระวังด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเล่นแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านนี้ครับ มันชอบมีหมาพุ่งขึ้นมา ระวังให้ดีนะครับ ถ้าเจอบ้านเล็กๆ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมให้ดูอ่ะ เพื่อนๆระวังนะครับ มันมีหมาผุดขึ้นมา อะไรอ่ะ เอ้า โดนจับ โอเค จบด่านนะครับเพื่อนๆ โอ้ย มันเป็นด่านๆไปนะครับ สำหรับ เกมกาวๆเนี่ย
Okay, one more time.
<laughs> เป็นเกมที่ชื่อว่า Postal นะครับ Postal Brain Damaged นะครับ ก็คือสมองถูกทำลายนะครับ ถูกทำลาย <laughs> โอเคนะครับ เพื่อนๆสำหรับเกมนี้นะครับ กาวพอสมควรก็อย่างที่บอกนะครับ ว่ามันยิงยิงยิงอย่างเดียว แล้วเทคนิคทริคอะไรผมก็บอกนะครับ ว่าเจอแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง ยังไงนะครับเพื่อนๆ ถ้าเจอแล้วก็ตั้งสมาธิแล้วก็บังคับให้ดีๆนะครับ พยายามอย่าหยุดอยู่กับที่นะครับ ถ้าเพื่อนๆหยุดอยู่กับที่นี้เป็นเป้านิ่งแน่นอน และจะแพ้นะครับ พยายามเล็งยิงแล้วก็เคลื่อนตัวให้เร็วๆนะครับ มันจะรอดไปได้นะครับ ประตูเนี่ยแต่ละสีก็ต้องใช้กุญแจแต่ละสีของมันนะครับ มันจะมีประตูที่มีสีที่แปลกแตกต่างออกไปนะครับ ถ้ามันสีที่แปลกๆเหมือนเพื่อนๆไม่เคยเปิดแสดงว่าเพื่อนๆต้องหากุญแจสีนั้นให้เจอนะครับ แล้วถึงจะเข้าประตูนั้นได้ มันเป็นประตูบ้านพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆเข้าไปเก็บของพิเศษ โอเคนะครับ mission นี้ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเกม Postal Brain Damaged นะครับ วันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ MaMo Channel นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็ค่อนข้างกาวนะครับ <laughs> ยิงแหลกกันอย่างเดียวเลย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ